สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเบิร์ด DIY นะครับ วันนี้จะมาซ่อมฮิตาชิอัตโนมัตินะครับ อาการไม่ปั่นแห้งนะครับ ขึ้น c8c9 ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการเปิดฝาปิดหัวน็อตครับ ให้ใช้ไขควงแบนอันเล็กๆงัดนะครับ จากนั้นมาเปิดอีกฝั่งครับ หัวน็อตจะมี2ฝั่งนะครับ จากนั้นทำการไขน็อตเลยครับ จากนั้นให้ถอดน็อตด้านหลังออกครับ ที่ยึดหัวของฝาเครื่องซักผ้านะครับ จะมี2ตัวครับ ต่อด้วยด้านข้างครับ ข้างละ1ตัวครับ ถอดให้ครบครับ เมื่อถอดครบแล้วนะครับ เราจะมาทำการยกฝาออกครับ จะเห็นเจ้าสวิตช์ล็อกฝาถังนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการเปิดฝาปุ่ม control ด้านบนออกครับ โดยการใช้ไขควงแบนค่อยๆงัดครับ จากนั้นยกฝาปุ่ม control ออกครับ เราก็จะเห็นเจ้าสวิตช์ครับ และใต้ฝาก็จะมีแผงควบคุมอยู่ครับ ตัวนี้คือเจ้าสวิตช์ล็อกฝาถังครับ ที่ทำให้เกิดอาการ c8c9 ได้ครับ ให้ทำการถอดน็อตครับ น็อตยึดจะมี2ตัวครับ ซ้ายและขวา ตัวนี้คือสวิตช์ล็อกฝาถังครับ ที่ทำให้เกิดอาการ Error c8c9 ได้ครับ เนื่องจากในตัวมันขึ้นขี้ตะกันครับ เกิดความสกปรกครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนใหม่ครับ จากนั้นนำตัวใหม่มาเทียบครับ ที่เราได้ทำการซื้อมานะครับ จากเพื่อนช่างอีกทีครับ จากนั้นทำการเทียบครับ เราจะถอดสายทีละเส้นครับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการงงได้ครับ จากนั้นเสียบไปที่ตัวใหม่ทีละเส้นเลยครับ ตามของเดิม ถ้าใครถอดออกมาแล้ว แล้วไปซื้อตัวใหม่มา แล้วไม่ได้จดไว้ก็จะงงครับ ในที่นี้เราจะเสียบทีละเส้นครับ เพื่อความถูกต้องครับผม ในที่นี้จะเป็นสวิตช์มือสองนะครับ ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ โดยผมจะไม่ได้ซื้อของใหม่มา เมื่อเราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการใส่กลับที่เดิมเลยครับ ใส่ให้ตรงล็อกครับ ของเดิมที่ถอดออกนะครับ มันเสียจัดการทิ้งได้เลยครับ จากนั้นไขน็อตครับ ดูดีๆนะครับ เจ้าตัวล็อกฝานี่ต้องเข้าไปอยู่ในรูนะครับ ไม่งั้นมันจะทำงานไม่ได้ครับ เมื่อเราคิดว่าดีแล้วครับ ตรวจสอบความถูกต้องก็ให้เราไขน็อตได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับการใส่เจ้าสวิตช์ล็อกฝาตัวใหม่ครับ ส่วนการทำงานมันจะดีดเข้าดีดออกเพื่อล็อกฝาถังกับปลดล็อกนะครับ ถ้ามันดีดไม่ได้ มันก็จะเกิดอาการ error ครับ จากนั้นประกอบฝา control ครับ จากนั้นยกหัวฝาดูครับ เพื่อไม่ให้แกนของสวิตช์ติดขัดครับ เสร็จแล้ว ประกอบลงเข้าที่เดิมครับ เสร็จแล้วไขน็อตเข้าเหมือนเดิมครับ จัดการไขน็อตที่เราได้ถอดออกมาทุกตัวนะครับ ให้ครบเหมือนเดิมครับผม จากนั้นเปิดเครื่องครับ เพื่อจะทำการทดสอบครับ กดไปที่ปุ่มปั่นแห้งครับ เลือกเวลาที่เราจะทำการทดสอบปั่นแห้งได้เลยครับ จากนั้น กดปุ่มสตาร์ทครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ถ้าเราไม่ปิดฝามันจะ error ฝาครับ ดูสวิตช์นะครับ มันทำงานปกติแล้วครับ ชักเข้าชักออกนะครับสำหรับการล็อกฝา จากนั้นมันก็เริ่มทำงานแล้วครับ เท่านี้เองครับ อาการขึ้น c8c9 ก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เครื่องซักผ้าเรากำลังรันแล้วครับ มันจะเพิ่มความเร็วรอบไปเรื่อยๆครับ จนถึงรอบที่กำหนดนะครับ เมื่อเราเปิดฝาถังขึ้นมาดูนะครับ เราจะเห็นมันทำงานแล้วครับ แต่เมื่อเราเปิดฝาถังนะครับ มันจะตัดอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันมีสวิตช์ฝาถังด้านหลังอีกทีนะครับ นี่แหละครับ วิธีการเปลี่ยนสวิตช์ล็อกฝาถังครับ ง่ายๆครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยครับ ถ้าเกิดอาการนี้นะครับ และเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดอาการ error ครับ ขึ้น c8c9 นะครับ กับรุ่นของฮิตาชินะครับ ฮิตาชิทุกรุ่นจะทำงานในหลักการเดียวกันหมดเลยครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจทางด้านช่างนะครับ ในช่องของเราก็จะมีการซ่อมพัดลมด้วยนะครับ และอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยครับ เท่านี้เราก็ได้เครื่องซักผ้ากลับมาใช้เหมือนเดิมแล้วครับ โดยไม่ต้องเสียค่าซ่อมครับผม โดยอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่ ไขควงไฟฟ้าไร้สายครับ แล้วก็สวิตช์ล็อกฝาครับ เพื่อนๆท่านใดที่ติดตามชม อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ